เมื่อพ.ศ. 2558 กระทรวงพลังงานได้จัดทำแผนบูรณาการพลังงานระยะยาวของประเทศไทย หรือ Thailand Integrated Energy Blueprint เรียกสั้นๆว่า TIEB ขึ้นเป็นครั้งแรกครับ ซึ่งจะใช้เป็นแผนหลักในการขับเคลื่อนนโยบายพลังงานระยะยาวตั้งแต่พ.ศ. 2558 ถึง 2579 ประกอบด้วยแผนย่อย 5 แผนได้แก่ 1. แผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศไทย หรือ Power Development Plan 2. แผนอนุรักษ์พลังงาน หรือ Energy Efficiency Plan 3. แผนพัฒนาพลังงานทดแทนและพลังงานทางเลือก หรือ Alternative Energy Development Plan 4. แผนบริหารจัดการก๊าซธรรมชาติ หรือ Gas Plan 5. แผนบริหารจัดการน้ำมันเชื้อเพลิง หรือ Oil Plan แผน TIEB นี้จะช่วยให้ประเทศไทยมีทิศทางด้านพลังงานที่ชัดเจน และสอดคล้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศในอนาคต